สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับอืม
ขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ
อ่า
แนะนำนะ
แนะนำ
แนะนำให้พี่เขาทำช่อง YouTube นะครับ
อืม
ก็พี่น้องก็ฝากติดตามช่องพี่เขานำนะครับ ช่องสุนทรพระเครื่องนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับโอเคอ่ะ ไหนโทรศัพท์พี่นะ ดูเดี๋ยว ให้ผมนั่งตรงนี้เหรอ
เออ ผมต้องนั่งแบบนี้
นั่งไปไหนก็ได้
อืม
พี่ไม่นั่งเป
ให้เป็นนั่งเลยเจ
พี่ได้กี่คลิปเดี๋ยวเช็คดูคลิปพี่ก่อน
สาม
เออสามพอดี
ให้ไล่ข้างล่างเนี่ยลบออกให้หน่อยนี้
โอ้ตัวนี้เหรอ
เออ
ถ่ายผิดเหรอพี่โอ้ถ่ายรูป เป็นรูปนะ
ถ่ายลบออกเลย
แม่แม่เอาไว้เหรอ
อืมเอาไว้เอาไว้
เป็นรูปนะรูป แม่เอาไว้ทำปกเหรอ
ไม่ต้องเอาไว้ลบออก
สามคลิป
เออเหลือสามที่
นี่แหละประมาณนี้นะสามคลิปถ้าสองคลิปก็ดี
เออเอา ดูดิเช็คดูดิ
แต่ แต่ที่โหลดไปคนดูเยอะพี่นะ แม่จะเช็คดูว่าไอ้มีคนดูเยอะไหม
อืม
ผมดูเมื่อคืนนี้ดูเกือบคนดูเกือบพันนะ
อืม
คนดูพันพันเจ็ดนะพี่ มีแต่หลักพันนั่นเลยของพี่
เออเออ
เดี๋ยวให้ให้พี่น้องชมกัน
เออเออ
สุนทรพระเครื่องครับ
ทำให้ดีๆ
เออช่วยพี่เขาทำนะวันนี้ ช่วยพี่แนะนำพี่เขาเนาะแนะนำพี่เขาลงคลิป YouTube นะครับ เนี่ยลงเมื่อวานมีคนดูพันสองนะครับ มีพันหกนะ โอ้โหคลิปช็อตนี้ เอ ไอ เขาดันเร็วนะพี่นะ เอ ไอ ดันเร็ว
ไม่มันก็เป็นอยู่ที่
แล้ว
ที่ที่การที่เรามีของที่มันเป็นมาตรฐานให้กับเราด้วยนะ
แล้วพี่พูดดีด้วย
อืม
มันขึ้นอยู่กับเราพูดด้วย อ้าวแอปนี้ไปโหลดมาใหม่เมื่อวานไม่เห็น
เฮ้ยใครไปเอามาล่ะ
หรือว่าเขาย้ายมาไม่เป็น
จังเหรอ
ไม่เป็นไร
อย่าให้มันเข้ามาได้แอปไม่รู้แล้วเอาแค่แอปเราไหม
แอปอะไรเดี๋ยวกดดูกัน
เออ เอ
Google อ๋อ มันเป็นไอวิดีโอคอลอะไรพวกนี้ แต่เอาไว้ไม่เป็นไร ต้องให้เขาย้ายออกมา
ไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันสำคัญเนาะ
ไม่ไม่มันโหลดเองเราต้องกดโหลดเอง
อืม
เดี๋ยวเอาเริ่ม TikTok ก่อนเลยนะ แต่ TikTok ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ไม่ค่อยมีคนดู <laughs> ปกติแล้วคนดู TikTok จะเยอะนะแต่เออแต่แปลก
เนาะ
ดันดันเป็น
อืม
YouTube
อืม
YouTube <laughs> คนดูเยอะกว่า
YouTube คนดูเยอะเนาะมัน
แต่วันนี้เน็ตพี่ไม่แรงนะมันเป็นอะไรมัน
มีผม ผมมีสองเหรียญว่ะ
แบบนี้เหรอ
เออ
แต่เน็ตพี่ช้านะวันนี้
อืม
ที่ลงไปยังไม่มีคนดูเลยเนี่ย
อืม
โอ้มีมีมี มีดูดูร้อยสองร้อย
อืมอืม
ดู
เน็ตไม่แรงเหรอ
เออเน็ตไม่แรงเลย ดูกันไอ้ TikTok นี่ลงสามวันคนติดตามเก้าคนนะ
ครับ
แล้วไอ้ YouTube นะคนติดตามยี่สิบกว่าคนไอ้ยี่สิบคนละ
อืม อืม
สามวันนี่นะ
ติดตามอ่ะ
เออคนเข้าติดตามพี่ แล้วคนยอดดูนี่มันหกพันกว่าแล้ว
ครับ อ่า นี่สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะ
ฐานอะไรนะ
ฐานแซม
ฐานแสมโอ้ไม่ไม่เคยได้ยิน
ครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม
โอ้ที่ฐานไม่ครบนี่เหรอ
ไม่ฐาน ฐานมันเพิ่มขึ้นมาอีกนะ
โอ้เนี่ยที่ชั้นบนนี่นะ
ครับชั้นล่างชั้นบนได้หมดนะครับแต่เป็นฐานแซม
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเช็คเสียงกัน เอาแค่นี้นะไม่ได้บอกว่า สนใจทักมาเลยนะ
อืมมันเลยมันเลยบอก
เออไม่บอกไม่เป็นไรนะ
อืม เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เดี๋ยวลองตัดตรงนี้ก่อน ข้าง พี่ว่าอะไรเมื่อกี้นะ
ฟัง
อ๋อเก่าพอชมพี่ว่า
อืม
เดี๋ยวเรา ไม่เอาดีกว่าเนาะ เก่าพอชม
ใช่
ไม่เอาดีกว่าเนาะ
ครับ
ข้างหลังเดี๋ยวลองตัดออกดูก่อน
อืม
เอาแค่ เออเอาแค่นี้พอ
อืม
ไม่ชมครับ เออเอาแค่นี้พอเนาะ แต่ไม่ได้ไม่ได้แนะนำว่าสนใจทักมา
อืม อืมอืมอืม
เพราะเราบอกเขาหลายคลิปแล้ว
ใช่
บอกหลายคลิปแล้ว
อืม ก็รู้แล้วล่ะ
เออ โอ้แต่ลง
ไปบอกเขาให้เขาทักมาถ้าเขาจะหมั่นไส้เอาไม่ใช่อะไรหรอกใช่ไหม
เออ เหรอ เออ
เฮ้ยนี่มึงพูดหลายคำเลยว่าคนคนแถวบ้านอยากพูดแบบนี้กูรู้แล้วละอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ แต่ แต่เราไม่ต้องพูดทุกคลิปก็ได้
เออ
แต่บางคลิป เราก็ต้องพูดด้วยนะ
ครับ
เออหลังๆมาเราก็พูดบ้างเว้นบ้าง
ใช่ ใช่เขารู้อยู่แล้ว
เออเออชื่อชื่อพระอะไรนะพี่เดี๋ยวผมลืมแล้วเมื่อกี้
สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม
เออ สมเด็จ วัดระฆัง
พิมพ์ฐานแซม
พิมพ์ ตามองไม่ค่อยพิมพ์ฐาน
แซม สระเอ
ฐานแซม
ครับ
แซมนี่ซอโซ่เนาะ
ใช่
ซอโซ่ มีแค่นี้เหรอพี่
ครับ
แล้วก็แฮชแท็กเลย
ครับ
แฮชแท็ก พระเครื่อง แฮชแท็ก พระเครื่อง สมเด็จวัดระฆัง
พิมพ์ฐานแซม
อืมไม่ ใส่แฮชแท็กไม่ต้องใส่พิมพ์ฐานได้สมเด็จ
ครับ
มองไว้ วันนี้พี่ไปไหนมาวันนี้
โอ้ก็ไปเนี่ยนะก็ยังว่าไปทำงาน
เนาะ
ครับผมมันไม่ได้หยุดเราเช้ามาก็ต้องรีบออกแต่เด็กเอาหญ้าไฟแล้วก็ไปนะ
สมเด็จวัดระฆัง
ครับ พิมพ์ฐานแซม
สมเด็จจะใส่หน้าปก
ครับ
สมเด็จ วัด วัดระฆัง
คนเรามันบาง
อ่า
บางบางทีถูกใจกันตรงๆกันมันก็แป๊บเดียวนะพัน
อ่า อ่า
พันติดตามเนี่ยนะ
ใช่ มันขึ้นอยู่กับคลิปเราด้วย
ครับ
เพราะไอพี่พูดเก่งอยู่แล้ว
อืม
เรา เราแนะนำเก่งอยู่แล้วแล้ว
ครับ
ไอ้ YouTube นะถ้าทำช่อง YouTube นะทำเป็นคลิปเดียวก่อนเลยถ้าเปิดครั้งแรกนะ
ครับ
ของผมนี่ทำเปิดครั้งแรกผมทำคลิปยาวเลย
อืม
ถ้าทำคลิปยาวเลยคนไม่ค่อยเห็น
อืมใช่
ของพี่นี่ทำคลิปเดียวในคนเห็นเยอะ เพราะว่า
อืม
มันได้ ข้อคิดอีกแบบนะเวลาทำ YouTube นะต้องทำคลิปเดียวก่อนเนาะ
ครับ
โอ้เพิ่งได้เพิ่งจะคลิปแรกเลยเนี่ย สามคลิปนะ
อืม
สวัสดีครับทุกๆคนนะครับวันนี้มี
อืม
สวัสดีครับ
อ่ะโอ้โหลดเร็วเหมือนกัน
อืม อืม
เดี๋ยวผ่านไปเลย ยังไม่ต้องดูอันนี้พระอะไรเนี่ย
อืม
องค์ที่สองเนี่ย
อืม อะไร อันนี้สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์พระประธานนะ
อ๋อสม สมเด็จวัดระฆังมีสองคลิปเหรอ
เออ
โอ้
เป็นอันนี้วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ อืม
เดี๋ยวฟังเสียงนะ โอ้ไม่แทบไม่ต้องตัดเลยพี่พูดดี
อืม อืม
<laughs> พูด แบบอย่างนี้ไม่เปลืองเนื้อที่
อืม อืม
ไม่ต้องตัดเลย
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
เอาไหมนี่
อย่างเงี้ยมัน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 ไม่ต้องไปอ้างว่าผ้าเราดีพอชมพอดูอยู่อะไรอย่างนี้ไป
เออ เออ จะเอาไหมพี่นะ
เออ ก็เอาตรงไหนถ้าว่ามันมาตรฐานของของลุงก็ดู
ผมว่ามัน
ฟังเลย
เดี๋ยวนะ
อืม
เดี๋ยวจะตัดออกตรงนี้ พอถึงพระประธานแล้วตัดออก
อืม
เอาเอาก็ได้นะ
อืม
เพราะว่าแต่ละคลิปที่เราลงไปเราไม่ได้อธิบายแบบนี้
ใช่
อันนี้คลิปนี้ถือว่าอธิบายนะ
ครับ
เอาเลย แต่ที่จริงผมว่าไม่ต้องอธิบายก็ได้นะ
อืม อืม ครับ
หรือยังไงไม่รู้
อืม อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ท่านผู้ชมดูว่า
เออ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 
เดี๋ยววันนี้
เออ
มาสอนพี่เขาทำคลิปนะครับ
วันนี้มีสมเด็จวัดระฆัง
ทำคลิป ตอนนี้โหลดลง TikTok ซะก่อน
อืม
พระประธานครับ
คลิปสุนทรพระเครื่องนะครับมีทุกแพลตฟอร์มนะพี่เนาะ
อืมอืม
มี TikTok YouTube นะครับ
คือเรามุ่งมั่นเขาบอกว่ามุ่งมั่นจุดนี้นะความมั่งมีมันมีเยอะเขาบอก
อ่า อ่า อ่า
ไม่ต้องไปรอบุญวาสนาเขาว่านะ
อ่า
คอมพิวเตอร์นี่ไม่ต้องรอบุญวาสนา
อ่าสสมเด็จวัดระฆังนะเออ
พิมพ์ใหญ่ครับ
เดี๋ยวอันนี้ผมเคยเจอ เคยเจอไอ้ เคยรู้มานะ
อืม
ไอประเทศอันนี้นะต่างประเทศนะอินเดียกับปากีสถาน
ครับ
เขาจะทำแบบเรานะ
ครับ
ทำ YouTube นะ
ครับ
หมู่บ้านนั้นทั้งหมู่บ้านนะทำ YouTube หมดเลย
เขาไม่ได้ทำอะไรเลย
เออไม่ทำไม่ทำเกษตรกรรมอยู่แต่ว่า ทุกครัวเรือนเนี่ยเขาจะทำ YouTube หมดเลยเปิดช่อง
ใน
YouTube หมดเลย
ในในเวลาว่างของเขา
อ่าในเวลาว่าง
เขาจะไม่ปล่อยในเวลาว่าง
อืม
ประเทศอันนี้ก็ทำ
พอตรวจสอบรายได้นะ รายได้เงินจาก YouTube นะได้ได้เยอะกว่าเกษตรกร
ใช่
เกษตรกรรมอีก
ใช่
อันนี้ของปากีสถานนะ
ใช่
ที่ผมดูมา แล้วก็มีอินเดียด้วย
ใช่ ประประเทศพวกนี้มันมันเป็นประเทศชั้นชั้นนำใช่ไหม
ผมถึงอยากให้พี่ทำไงจะได้มีเพื่อนทำ
ครับ
เนี่ยฝากพี่น้องนะครับ
อืม
ช่อง สุนทรพระเครื่องเนาะ
อืม
สุนทรพระเครื่องกำลังสอนพี่เขาทำอยู่
อืม
จะว่าสอนก็ได้แนะนำเนาะ
อืมอืมสอนได้ไม่เป็นไร
จะได้มีช่อง YouTube เยอะๆในหมู่บ้านนาคอยของเรานะครับ
อืม อืมดีอะนะเพราะว่าถ้าความมุ่งมั่นของเรามันมันพร้อมกับจิตใจของเราไปด้วยมันก็โอเคอะนะ
สมสมเด็จอะไรนะพี่
สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่
สมเด็จวัด
พิมพ์พิมพ์พระประธานนะ
วัดระฆังเดี๋ยวเดี๋ยวผม
อืม
สมเด็จวัดระฆัง
พิมพ์ใหญ่เอาแค่พิมพ์ใหญ่ก็พอแต่ทีนี้นี่เป็นพิมพ์ใหญ่ไง
เออ เออพิมพ์ใหญ่
ที่คนเขาหากันมันไม่เห็นไงมัน
อืม
เหลืออยู่องค์เดียวนี่ไง
อ๋อ เนี่ยครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่
อืม
เดี๋ยวกำลังจะโหลดคลิปให้พี่เขา
อืม
ให้ให้พี่น้องรับชมน้ำพร้อมไปพร้อมๆกันเลยครับ
อืม
จังหวัดอะไรนะวัดพิมพ์ใหญ่
เอามันเออมันอยู่ฝั่งธนอยู่นะเออ
วัดระฆังก็พอนะ พระภาษีเจริญนะพี่
อ่าเอา
พระ
เอาเอาวัดระฆังก็จบแล้ว
ภาษีเจริญ วัดระฆังก็พอนะ
ครับ
อืมแล้วก็แฮชแท็ก
อืม
ใส่ภาษีเจริญหน่อยก็ได้เพราะอันนี้วัดระฆังภาษีเจริญคนชอบ
มันอยู่นู่นเลยเนาะ
เออคนชอบพูดกัน
อืม
ภาภาษี
ก็พอสำเภาไง พอสำเภาสระอาแล้วก็สอฤาษีสระอี
ภาษี คนชอบพูดติดปากวัดระฆังเขตภาษีเจริญนะ
เออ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 ก็น่าจะใช่ของเขา
เออนะ เออ เอาแค่นี้พอ
อืม
เพราะว่าตอนท้ายพี่ไม่พูด พี่พี่น่าจะพูด เอาคลิปหน้านี่เอาแบบทักมานะ
อืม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 
ถ้าใครสนใจแล้วทักเอออันนี้
เอาทักมาดีกว่าคลิปนะอืมฟังฟังหน่อย
สนใจติดต่อมาก็ได้คนที่ติดต่อมา
อืม
อันนี้
เนี่ยที่เขาหายิ่งกว่าสมเด็จวัดระฆังเนี่ยของ ก็เนี่ยที่ในหลวงจ่ายอ่ะ
แต่ช่วงเงียบนี่ผมตัดออกเลยนะไม่เอานะ
อืมอืม
มันเงียบเยอะนะ
อืมใช่
เงียบเยอะเราก็ตัดออก
ฟังหน่อย ใช่ฟังหน่อย
โอเค เดี๋ยวเราฟังใหม่ แค่นี้พอนะ
เออครับ เนี่ยอยากให้เอาไว้หน้าปกเป็นพระมงไม่ใช่ง่ายๆเลยตระกูลเดียวสมเด็จพระระฆัง
อืม อ๋อ พี่ต้องไปถ่ายรูปมา
พระ อืม ต้องถ่ายเอาเนาะ
วัดวัดอะไรอะพี่
อันนี้วัดสามปื้มนะ
พี่พี่รู้ไหมอยู่เขตไหนสามปื้ม
อยู่เขตไหนวะเขตยานนาวาเปล่าวะ
เออผมก็ไม่เคยได้ยิน
น่าจะใช่
ไม่เราเช็คได้พวกนี้เราอยากรู้อะไรเราเช็คได้วัดสามปื้ม
อืม
เพราะทุกวันนี้มันโลกอินเทอร์เน็ตมันเยอะแล้ว
ใช่มันรู้หมดละ
เอออยุธยาพี่
เฮ้ย
เพราะมันมีสามเพ็ง หน้าเป็น วัดสามปื้ม เจดีย์วัดสามปื้มเออจังหวัดอยุธยาหนึ่งวัดแล้วก็
เออ
วัดสามปื้มสำเพ็ง
สำเพ็งใช่แล้วอยู่อยู่สำเพ็งวัดสามปื้มใช่
เออน่า เออ สำเพ็งเนาะ
ใช่
แถววัดไตรมิตร
ใช่
เรียกเรียกพระอะไรนะพี่พระอะไร
เขาเรียกว่าพระท่านเจ้ามา พิมพ์ท่านเจ้ามา
พระ
พิมพ์
พิมพ์
พิมพ์ท่านเจ้ามาเขาเรียกสะดุ้งกลับ บางคนเขาก็เรียกชัยวัฒน์แต่ว่าเราไม่เรียกชัยวัฒน์เราเราเรียกสะดุ้งกลับท่านเจ้ามาแค่นี้พอ
พิมพ์ เออ พระสะดุ้งกลับนะ
อืมท่านเจ้ามาวัดสามปื้ม
สะดุ้ง
เนี่ยพระคู่ชีวิตผมนะไปไหนมาไหนผมไม่ได้ขาดเลยเนี่ย
สะดุ้ง พระสะดุ้งกลับ
ท่านเจ้ามา
ท่านเจ้ามา
พิมพ์สะดุ้งกลับท่านเจ้ามา
เออ ท่าน
วัดสามปื้ม
เจ้า ท่านเจ้ามา
อืม
โอ้ชื่อแปลกผมเพิ่งเคยได้ยิน
ก็นี่แหละผงอันเนี้ยที่เหลือสมเด็จโตไปสร้างท่านเจ้ามาก่อนสมเด็จโตนะ
พระสะดุ้งกลับ
อืม
พระพิมพ์สะดุ้งกลับนะ
อืมพิมพ์สะดุ้งกลับท่านเจ้ามาวัดสามปื้ม
เจ้ามา
อันเนี้ยมันคือตระกูลนี้นี่มันไม่ใช่สมามันตระกูลเจ้าได้
อืม
ท่านเจ้ามาก็อยู่กับพระเจ้าแผ่นดินอยู่กับรัชกาลที่สามมาจนถึงรัชกาลที่สี่
สาม อืม วัดสามปื้ม
อืม เนี่ยไปรบกับญี่ปุ่นถ้าใครมีพระ ท่าน เขาเอารูป เขาเอาหลวงพ่อวัดเขาตะเขานะท่านเอาหลวงพ่อวัดเขาตะเขานะมามาทำท่านจะมานะ
อ่า อ่า
ท่านจะทำสะดุ้งกลับส่วนมากจะไม่มีหรอกสะดุ้งกลับเขากลัว
อ่า
พอดีพอร้าย
อ่า
พระบางบางองค์ไม่กล้าทำออกมาให้คน
ยิ้มไปด้วย
ใครจะทำไม่ดีก็เราจะกลับไปหาหมดเลยนะ
อืม อ๋อ
ที่ผมบูชาของผมอยู่ทุกวันนี้พาผมอันนี้นะ
สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนอะ
เออเพราะว่าตาไปเอาอยู่ที่วังสระปทุมได้ไปเข้าแถวเอาได้
อ๋อ
เนี่ยที่ไปไม่ได้ไปรบหรอกไปตัดฟืนใส่รถไฟเผาให้มันวิ่ง เขาแจกผ้าเนี่ยคนละองค์ละองค์เลย
อืม พิมพ์
สีแดงก็มี
สมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับพี่
ใช่สอง
สมัยสู้รบกับญี่ปุ่นนะ
เอ่อสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง
อืม
ตาได้ไปเอาพระอันนี้
พิมพ์
เขาเรียกว่า
สะดุ้งกับ
อืม
พิมพ์สะดุ้งกับ
เขาเรียกว่าพิมพ์สะดุ้งกับท่านเจ้ามาวัดสามปื้ม
อืม พิมพ์โอ้พี่
ที่ตูดนะอุดเหล็กไหลด้วยฮะ จะเอามาลงที่ต่ำทรงเดชบ่ได้แล้วจะอยู่แต่บนหัวนู่นนะ
อืม อืม
เอาลงมาถ่ายนี่ผมยังต้องรีบเอาลงต้องรีบเอาขึ้นเลย
องค์นี้เหรอ
เออ
อ๋อ
ไม่ใช่ง่ายๆนะคุณ
อืม
พ่อผมเราโอ้ยหวงแท้
พระพิมพ์สะดุ้งกับ
ใช่พิมพ์สะดุ้งกับท่านเจ้ามา
อ๋อ
วัดสามปื้ม
เนี่ยองค์นี้ครับพี่น้อง
ตูดเราอุดเหล็กไหลด้วยฮะเนี่ย
อืม พิมพ์สะดุ้งกับ
ท่านเจ้ามา
ท่านเจ้ามา
วัดสามปื้ม
วัดสามปื้มเขตสำเพ็ง
อืม
ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ย
อืม ผมก็เพิ่งเคยเห็นกับผมเพิ่งเอามาให้ดูเว้ยผมจะแฝนผมตลอดผมจะไม่ให้ใครเห็นหรอกผมจะอยู่ข้างในตัวผม
ไม่ใช่ อืม ไม่ไม่ ไม่เคยได้ยินจริงๆเพิ่งเคยได้ยินเนี่ย
อืม อืม
พระพระอะไรนะพระ
พระพระ
สะดุ้งพิมพ์สะดุ้งกับ
พระพิมพ์สะดุ้งกับท่านเจ้ามาวัดสามปื้ม
พระพิมพ์มันมืดๆนะ
อืมอืมอืม โอ้ต้องมีฉากดีนะ
เออ เนี่ยเห็นไหมคลิปแรกๆนะมีฉากนะ
อืม
นี่มีฉากอย่างเงี้ย
อืม
ฉากหลัง
อืม
ที่ต้องตั้งอย่างเงี้ย
ครับ
อย่าอย่าหันลงอย่างเงี้ย
ครับ
โอเควันนี้จบก่อนนะพี่นะ
อืม
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมให้พี่น้องเบิ่งกัน
เออเออ
<laughs> วันนี้มาสอนพี่เขาทำ YouTube นะครับ มีช่องนี้นะครับช่อง สุนทรพระเครื่องครับพี่น้อง ฝากเข้าไปติดตามเพิ่นด้วยครับ พี่น้อง เอ่อสนใจเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับเข้าไปเบิ่งช่องเพิ่นครับสุนทรพระเครื่องนะ การเข้าชม เนี่ยครับช่องนี้ครับ สุนทรพระเครื่อง นะครับ มีแค่นี้ครับพี่นะ
อืม
จบเลยเนาะ
อืม
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
คลิปนี้พาพี่น้องลาไปซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้อง
อืม
ขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ
อ่า
คลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายก็คือ แนะนำนะ
แนะนำ
แนะนำให้พี่เขาทำช่อง YouTube นะครับ
อืม
ก็พี่น้องก็ฝากติดตามช่องพี่เขานำนะครับ ช่องสุนทรพระเครื่องนะครับขอบคุณครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
ครับโอเค